โอเลี้ยงร้านนี้อร่อยนะครับหุ่นเฟืองฟ้ากำลังเสือออกมาครับ สดสมบูรณ์อีกคลิปหนึ่งนะครับนี่ ย่ามสิกลับบ้านนะครับหาหมอเพิ่งเสร็จนะครับ มาหกโมงเช้าออกเสร็จประมาณ เที่ยงครึ่งครับตอนนี้โอ้ได้มาแล้วครับ โอเลี้ยงอยู่เก้าศูนย์แซ่บของคนนี้ครับร้านนี้ต้องแนะนำเลยครับสดสมบูรณ์ด้วยครับอยู่อุทุมพรครับ นี่ครับ โอเลี้ยงรสชาติเดิมๆเลยนะฝีมือนะครับ เส้นนี่แหละครับเส้น มีมีลูกค้าที่จอดซื้อด้วยนะครับนี่ผมมารีวิวเป็นครั้งที่สองแล้วนี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ ได้หูจักร้านโอเลี้ยงแสบนะไผมักดังเดิมยุคเก้าศูนย์คือผมนี่เด้อแนะนำนะครับเด้อ บ่ได้มีสปอนเซอร์เด้แต่ว่าผม ติดใจรสชาติมันเป็นดังเดิมก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ดังเดิมนะครับที่ที่กินมื้อเช้าวันนี้ก็ยังมาโอเลี้ยงที่ดังเดิมอันนี้เป็นมัดแบบมัดไห้เลยนะปกติผมสิมัดแบบหอยต้องแต่งที่ผมบอกเพิ่นตอนนั้น นะครับเดี๋ยวเบิ่ง
แม่น แต่เรา บ่ห้อยก็ได้ <chuckles>
ว่าหอยก็ได้แต่ว่าอาศัยความแข็งแรงคงทนนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับเส้นนี้ครับหนาหนาเส้นลักเลยครับนี่ไปสถานีรถไฟแล้วครับนี่ ติดกับร้านเอียงอะไรนี่ก่อนถึงธนาคารนั่นน่ะตรงธนาคารเนาะร้านเพิ่นอยู่นี่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับในการแนะนำร้านค้าอร่อยของ อุทุมพรพิสัยนะครับผมนี่มาจากทางอำเภอนะครับฝั่งนี้นะครับผม อ่ากินเลย นะครับสิได้หูเลย
นี่สมัยก่อนมันจะห้อยอย่างงี้นะ <chuckles>
เออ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 เอาหอยเองเลยก็ได้เอาได้อารมณ์ของยุคเก้าศูนย์นะครับ
เราต้องห้อยเองเลย
อืม มันหอมนะเนาะหอมแบบว่า ทำให้เรา มันเป็นรสชาติดั้งเดิมนะครับมันบ่หวานไม่ขมนะ
อืม
นุ่มๆพอดีพอดีเลยนะที่เคยกินแต่หน่อยนะครับผมไผมัก
อืม
รสชาติแบบนี้เนาะนะครับถึงเอาโชว์โชว์ท่านผู้ชมเลยเอาเอาถุงออกเบิ้ง
หอม
เอา นะครับก่อนสิออกโต๊ะก็มาเบิ้งโอเลี้ยงยุคเก้าศูนย์ของ ของผมกับเฟืองเนาะแต่จริงๆนะเฟืองในเพิ่นกินก่อนนะเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ยคือแซ่บแท้ก็เลย เอ่อมากินให้ท่านผู้ชมฟังเออเออดูนะครับแนะนำอีกอีกร้านหนึ่ง อืม อืม เด็ดได้ใจดีครับ อืมเขาสิหิวขายน้ำคิวน้ำคิวรถเก่าเด้
เออ สมัยนั้นนะ
เออ
<chuckles>
สมัยนั้นนะ
แต่ต้องใช้สดยางสองเส้น
ยางสองเสียนโอเลี้ยงค่ะโอเลี้ยงนี่ครับใครมี feel แบบนี้เนาะ เอามาฝาก ท่านผู้ชมนะครับเนาะนิคม ออนทัวร์นะครับกลับจากโรงพยาบาลครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปแบบนี้เนาะ เห็นวิถีชีวิตเห็นบรรยากาศอุทุมพรไปหมองใดก็สิถ่ายแบบนี้เนาะสไตล์ของนิคม ออนทัวร์เฟื่องฟ้านะครับเฮาก็สิกลับบ้านได้บ้านนี่ จะไปหาเลาะทางไหนกับบ่แน่ล่ะเอ้าสิกลับแล้วครับตอนนี้ นะครับมีมีงานทุเรียนภูเขาไฟอยู่มื้อนี้นะครับเปิดมื้อแรกสิบเก้าฮอดยี่สิบสามของศรีสะเกษแต่คือสิบ่ได้ทันไปดอกมื้อนี้ เฮาก็สิ ไปวนอุทุมพรจักรอบนึงให้ผู้ที่อยู่อุทุมพรได้คิดฮอดบ้านได้จักหน่อยนึง <laughs> นะครับผมผม คนอุทุมพรเนาะ เอา นะครับบรรยากาศเที่ยงครึ่งในตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับนี่มาหาหมอก็เลยมาถ่าย ถ่ายทุกครั้งที่ได้มานะครับผมแต่ก่อนแอลมาชดเชย วัยเด็กนะครับถ่ายทุกครั้งที่ได้มาอุทุมพรแอลมาอุทุมพร พ่อกับแม่กับบ่พามาได้กันบ่มาขายเขาเนาะ เอา นะครับผม ติดไฟแดงนะครับนี่เซเว่นแรกของอุทุมพรครับนี่หัวมือเฮานี่ทางเขาโรงหนังเก่านะครับนี่ ไทยรามานี่ครับหัวมือนี่ครับ แยกไปบัตรตำแย่นะครับเนาะนี่กระทางรถไฟ ร้านค้าเก่าแก่นะครับว่าคูรีอยู่บ้านบ่นี่ฮึ คูรีนี่บ้านทองเจริญ <laughs> เนาะเพิ่นไปหาเที่ยวหาทำคลิปเนาะ อีกยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งของอุทุมพรนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่า ได้พามาซื้อโอเลี้ยงแล้วก็พามาเลาะอุทุมพรนะครับหลายคนโอ้ยถ่ายที่อุทุมพรกับบ่เป็นหยังครับผมคนอุทุมพร <laughs> ก็อยากให้เห็นบรรยากาศเนาะนั่นสถานีรถไฟรถ เอ่อสปรินเตอร์ ที่เขาแล้วมั้งครับด่วนพิเศษเนาะรถด่วนพิเศษสีมาแล้วมั้งนี่ตอนนี้เอาวนรอบนึงนะครับผม น้ำพุเนาะ อ้าวบรรยากาศ ยังก็ขึ้นมาเปิดไฟงามดีตัวนะครับผมก็สิ เลี้ยวรถ กลับบ้านนะครับผมแต่สิไปตลาดสดอีกบ่เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปตลาดก็ได้ นะครับนี่อีกร้านหนึ่งนะครับตลาดเอ่อก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับแต่ว่าเคยกินเท่านึงนะครับ เอาเอากาสี ออกไปเลยเนาะเพื่อนเนาะ ไปทางวัดประชานิมิตเนาะไป นะครับเลาะไป อ่ะทะลุออกมาเส้น อันนี้ครับ เส้น วัดประชานิมิตเนาะ นะครับ นี่ร้านเฟอร์นิเจอร์โอ้ร้านกล้วยทอดนี่บอเดว่าแวะโดนแล้วครับนี่สายมือ มาเฮ็ดคลิปตั้งแต่มาอยู่บ้านปีแรกเนาะ นะครับเพิ่นก็ยังติดตามเพจผมอยู่เพจก็สิเด้งแน่บ่เด้งแน่เนาะ YouTube ก็เด้งเนาะ เพิ่นบ่ได้ส่งมาไหน <laughs> นี่ทางเข้าคิวรถเก่า ไปหากินรอกินข้าวก่อนมานี่เลาะเลาะเลาะครับไปคิวรถเก่า นะครับ เอา นี่มองสองแถวจอดนะครับช่วง ตลาดนัดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมหาของกินก่อนครับเพื่อนครับนี่ปอกๆแม่นบ่ โอ้นี่ปลาซาลาเปาอยู่นี่ตัวครับนี่ซาลาเปาเพิ่นสิเข็นไปขายยาม ยังขอยาม ยามบ่ายเนาะ
อืม
อืม เป็นร้านขายปุ๋ยอ่านั่นคิวรถเก่าครับนั่น อยู่ขวามือเด้อครับเอาบรรยากาศเนาะ เก็บไปให้ท่านผู้ชมให้หายคิดฮอดพร้อมนะตอนนี้ก็เป็นร้านค้าร้านขายมองจอดรถนะ มาวนเบิ่งนะครับ ร้านเก่าแก่คนน่ะอยากมีคน เอฟ ซี แบบให้ผมถ่ายอยู่แต่บ่ได้ถ่ายเพิ่นจักเทื่อ นะครับโอกาสบ่ทันได้เนาะเอาวนๆไปเบิ่งนะครับ วนไปเบิ่งก็สิวนออกนำล่ะเอาให้เห็น
โอ้
อืม
ไปโอ้ยไปซื้อขนมจีนให้เขานำแหน่
โอ้นมจีนเนาะเอานมจีน แล้วค่อยออกเส้นนั้นเนาะเป็นว่านมจีน นี่ครับที่รถเก่าดังเดิมนี่คือนั่นนั่นมองอาคารนั่น ตั้งแต่สมัยรถบัสจอดนะนี่ก็รถสองแถวสองฝากฟังเนาะ มันเจริญไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าคนยุคเก้าสิบก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอะนะ ยุคเก้าสิบนี่นี่ร้านค้าเก่าแก่เพิ่นว่านี่ตั้งแต่คิวรถเก่าอยู่เพิ่นว่า มีแม่ค้ามียังหาบขายได้สมัยแต่ก่อนเนาะ เอาผมพาเลาะอุทุมพรพิสัยนะครับ ที่เป็นความทรงจำนะครับเป็น เริ่มจากโอเลี้ยงเลยสดสมบูรณ์ก็เลยมานี่ <laughs> ก็เลยสิเลยต่อไปหาเฟืองฟ้าพาไปซื้อขนมจีนกันเพิ่นว่านะครับเส้นนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยว คงจะลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะออกไปละเพราะว่าพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งซื่อๆในบรรยากาศของอุทุมพรพิสัยนะครับ มื้อนี้เนาะ ได้เห็นบรรยากาศคิวรถเก่าบ้านเฮาเนาะ ยุคเก่าๆคนเก่าเล่าเรื่องเก่ายุค เก้าสิบขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ